สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ ฝนพรำๆค่ะ พี่นาเดินเข้ามาในสวนเนาะ มาดูซิว่าเช้านี้พี่นาจะทำกับข้าวอะไรดีเอ่ยนะคะ ก็ไม่อยากออกนอกบ้านเนาะ ก็หาผักริมรั้วเนาะ แล้วก็ไข่ในฟาร์มนี่แหละ กินกินไปเหอะเนาะ กินอะไรก็อิ่มเหมือนกันนะคะ อยู่แบบพอเพียงเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน ร่มรื่นสุดๆนะคะ เมื่อวานก็ จัดการหน่อไม้ไปแกงหน่อไม้แล้วนะคะ แต่เป็นหน่อไม้สีสุกนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะ ยังไม่ออกนะ หน่อไม้เลี้ยงยังไม่มีหน่อนะคะ ต้องฝนหนักๆกว่านี้หน่อยนะคะ พี่นามองไว้แหละ ชะอมเนาะ ชะอมอ่อนๆกับคะน้าเม็กซิโก หรือว่าผักชายานั่นเองเนาะ กำลังแตกยอด กำลังอ่อนๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่นาจะทำเมนู ผัดไฟแดงคะน้าเม็กซิโกนะคะ ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็มีชะอมชุบไข่นะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิ พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะทุกคน พาชมสวนก่อนนะคะทุกคน สวยสวยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เมนูเช้านี้ของพี่นานะคะ ผัดคะน้าเม็กซิโกนะคะ ผัดไฟแดงนะคะ ใส่ปลากระป๋องเนาะ แล้วก็มีลูกโดดใส่ลงไปด้วยนะคะ ทำเป็นยอดแบบนี้เลยเพราะว่าเขาอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีชะอมริมรั้วนะคะ กับไข่ในฟาร์มนะคะ ตีราดไปแบบนี้เลยนะ พี่นาชอบแบบนี้ พี่นาไม่ชอบแบบว่าเด็ดเป็นเล็กๆๆๆนะพี่นาชอบอะไรที่มันบ้านๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน มันอ่อนๆเนาะ อร่อยดีนะคะ กินแบบนี้มันๆดีค่ะ <laughs> ชาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อิ่มแล้วค่ะ แค่นี้พี่นาก็อิ่มแล้วเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ